สวัสดีเด็กร้านเพื่อน เรียกร้องกันมาอีกแล้ว <laughs> มันจะติดใจเหี้ยอะไรกันนักหนา กูก็ไม่เข้าใจมึง ให้กูฝากด่าไอ้เพียวอีกแล้วเลยให้แบงค์ <laughs> กูด่าให้ จัดให้ได้เสมอ เรื่องอะไรวะ เรื่องตบเมีย <laughs> มึงตบเมียเลยเหรอพักเนี้ย ฮะ เมียไม่ให้เย็ดหรือยังไง มึงเป็นยังไงกัน ตบน้องมันน้องมันก็เจ็บไอ้เหี้ยถ้ามึงโดนตบมึงก็น่าจะเจ็บบ้าง โทษทีพี่อินไปหน่อย <laughs> เดี๋ยว กูจะสอนวิธีเตะที่ถูกต้อง จะเตะหรือตบจะตบนะ ตบมันจะโหดไป <laughs> จะตบท่าไหนดีล่ะ สงสารน้องมันไอ้เหี้ยมึงก็เป็นผู้ชายคุยไปตบผู้หญิงเหี้ยมันไม่ใช่แล้วเพื่อนคุยตบนู่นตบไปแบงค์นู่นไอ้เหี้ยตบแล้วได้ประโยชน์เดี๋ยวตบเผื่อกูด้วยรู้ป่ะ กวนตีนเหลือเกินนี่อยู่นู่นยังกวนส้นตีนได้ เดี๋ยวกูกลับไปมึงจะหงอยกัน เดี๋ยวกูค่อยกลับมึงเจอกูแน่ ไอ้ชอยล่ะ ไอ้ชอย มึง สัญญาอะไรกับพวกไอ้แบงค์ไว้พวกกูไว้ฮะ บอกมึงสึกมามึงจะพาไปเลี้ยงเลี้ยงเหี้ยอะไรเลี้ยงเหี้ยอะไรไม่เลี้ยงเลยสัส ไอ้แบงค์ก็ฝากให้กูมาด่ามึงเนี่ย <laughs> มึงไปเคลียร์กันเองนะรู้เปล่า <laughs> ไอ้แบงค์ก็ฝากมาให้กูมาด่ามึงว่าเอ้ยเรื่องลงเรื่องเลี้ยงเออทำไมมึงไม่เลี้ยงวะแบงค์โวยวายเว้ยแต่มันไม่กล้าด่ามึงเองไง เฮียกูไม่อยากด่ามึงหรอกควรแต่มึงก็ทำให้ถูกเฮียมึงพูดไว้อะเว้ย <laughs> เดี๋ยวกลับไปก็รอเลี้ยงกูด้วยทีเดียวเลยแล้วกัน <laughs> ถือว่าเป็นของสมนาคุณเข้าใจป่ะ <laughs> เราได้เจอกันแน่อีกไม่นานนี่หรอกนะ ปวดคอเลยเฮียแค่นี้แหละ เดี๋ยวว่างกูลง <laughs> คิดถึงก็โพสต์มานะเดี๋ยวพี่ลงใหม่นะ แค่นี้แหละบายบายเพื่อน ว่างเจอกัน โอเครู้เรื่อง บาย